ตะมันต้นทุกคนเลย อ่าแต่มันต้นก็เป็นเป้งงามคักอะไรนะ
สองสามรอบด้วยล่ะ นี่เมื่อเรียนพ่อไปโรงหมอที่นี่วัดเตเลอร์หัน
นั่นแหละมีอาโผไม่ได้ผู้ตักมันต้นนั่นล่ะ <laughs>
เออ
ว้านั่นล่ะมีอาโผไม่ได้ผู้ตักมันต้นนั่นล่ะ <laughs> ทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกท่านที่ตามนะครับส้มวันนี้ก็ยามเช้าทุกคนเลยอ่าว่าสิไปกินหมูอันเฮิรนสาธิธาเพิ่นนะวันนี้มาหากับมาฮอดเฮิรนเฮิรนหน้าประซิวเพิ่น สิได้ไปเบิ่งเขาปั้นไปต้นก็ทุกคนเลยอันนี้คืออันบ่อนตะมันต้นในพานประซิวเพิ่น ส่วนตะมันต้นทุกคนเลย อ่าแต่มันต้นก็เป็นเป้งงามคักอะไรนะ
สองสามรอบด้วยล่ะ นี่เมื่อเรียนพ่อไปโรงหมอที่นี่วัดเตเลอร์หัน
นั่นแหละมีอาโผไม่ได้ผู้ตักมันต้นนั่นล่ะ <laughs> ว้านั่นล่ะมีอาโผไม่ได้ผู้ตักมันต้นนั่นล่ะ <laughs> โอ้งามเนาะมันต้นนี่เนาะ เป็นเป้งเป็นเป้งออก
งามคือค่อย
แม่นบ่ <laughs> ตอนนี้ก็หากออกมา ทอดกลางกลางหน้าครับทุกคนเลยก็ที่ได้เดินทางไปเฮิรนเขานะเพราะว่าบ้านเขาก็อยู่อันดัดตะเบิกพุทธคนเลยถือว่าไกลเติบ ก็ได้พาทุ่งหน้าไปไปกับสอนเพิ่นวันนี้นะ ไก่เนาะเฮ้ยเขาเนาะ
เขาอยู่บ้านโคกเด้ <laughs>
เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งเดี๋ยวทุกคนว่าหมูใหญ่สำเร็จนะว่าสาวชิท่าเพิ่นซื้อแล้วก็ โทรเอาซุ่มตะคอยไปกินน้ำ
นี่ทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดเฮิร์นละก็เฮิร์นมันก็อยู่สูงเลยเนาะ ต้องบินอ้อมขึ้นนี่ได้ เอ้ เพื่อนยังไม่ทันได้มาว่าเลยดอกคือเห็นเพื่อนจะมัน เห็นแต่ประตูไข่อยู่เอาหมูตัวนั้นบ่ <laughs>
อ่ะตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดแล้วก็ทีมงานก็มาลาแล้วทุกคนเลยก็ที่ได้มาหาให้อยู่ให้กินได้มื้อนี้ มาดังไผ่จี้หมูนะ หมูก็ใหญ่เลย ล้านปลายพุ่นว่า อ๋อตกพื้นก็มีแต่โดนใหญ่แล้วเนาะ เฮ้ยพ่อโคเฮา <laughs>
หนังไฟท่านติด
ตอนนี้ก็มาฮอดกะหมูก็เริ่ม นั่นนะทุกคนเลยคูดละ ทีมงานจีทาอยู่โอ้
เออมามาคนรับใช้น่ะ
คนในตัดเต็มเลยทางมะม่วงจ้ะ ซื้อดีมากทุกคนเลย
มาแต่เอาเบทุกคนเลยสามล่าง ล่างหนึ่งสองแสนสาม
พ่อจะไปกินเด้อพ่อ
ถือว่ามาหลายเลยบ่ปั่นเพิ่นก็มาละ
สบายดีสบายดี
โอ้มาแล้วเย็นแล้วบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินปีใหม่น้ำเดียวเด้อย่างได้ กำลัง ยืนเสร็จเจียว
ทางนี้
น้อยเพื่อเลยกินขนม
เฮ็ดไปเลยนี่นะ
อันนี้น้ำหมูกระทะ
อย่าลิ้นอันนี้นะอย่าลิ้น
หมูกระทะบ่
แมน
เออ
นั่งกินไม่ลิ้น
เห็ดเข็มเย็ดหมูกระทะกี่
ไม่เคยกินจักเธอได้
อ๋ออย่าได้เย็นกิน
ลองกินเด้อมื้อนี้เด้อ
หัวหน้าไปซี่เคยกินแต่กระทะ
<laughs>
ไม่เคยกินหมูกระทะ
เคยกินแต่กระทะคอยไม่เคยกินหมูกระทะ
อันนั้นละ ช่องกระเพงนะ
โอ้พอโคแกเชออย่างดีเนาะ โชว์กล้ามบ่
บ่ได้แก้ไป
เออแกแม่เชอนะ ตอนนี้ก็ ทางไมโครกับพาเดียวล้างผักพี่น้องเอ้ย ผักโบผักหอมอ่าแต่ผักกาดเนี่ยถือว่าหลายอยู่ได้
ล้างทุกคนเลยล้างขี้ดำมันออก ถือว่าตัวใหญ่อยู่เลยทุกคน มดแม้เลยนะหมูกะ ที่เลย
มากะเพราอยู่
ดีแล้วก็เอามาล้างน้ำก่อน
หะมันยาว
โอ้คนคนก็งามผักก็งามเนาะ
หามาเอา อะไรบอโอ้ยได้เงินเท่าผู้บาทเด้
อืม <laughs>
มีแห้งไรเติบเลยไร หมูยองงาม
ยกแล้วแม่น้ำนะยกทิพย์
คันนั้น คันค่อยบีล้างอันนี้กับเขาคือระบียองงามเด้อ
นี่ มาขูดก่อนทุกคนในบัดนี้ก็ล้างอันขี้ดำๆมันออกแล้วก็ ขูดออกคักๆเลยนะ ขูดออกก็ ขาวเหี้ยมๆไปเลย
อยากมาเป็นเพราะเพราะอันโคลืนบ่มาแม่
นี่ ทางนั้นก็ล้างผักยังไม่แล้วอยู่
คือบ่
ขูดแล้วก็ล้างทุกคน แป๊บนี่ แล้วแล้วบอก
หลังจากที่จี้แล้วคูดแล้วพี่น้อง ที่ได้มาอันปาดนะเป็นแข้งเป็นขาแล้วก็ที่ได้ช่อยชีนนะ ตอนนี้ก็ปาดเป็นแข้งเป็นขาทุกคนเลยซอยอยังนี้เลยนะซอยซีน ถือว่าตอนนี้ก็ซอยพอสมควรเลยได้
นี่ตอนนี้ก็มาซอยเอาซีนมันนะทุกคน เคียงก็คักอะไรเนาะ
หมูก็คือเท่านี่เนาะมีดจะมีเยอะเฮา
ซอยเอาซีนเอาเหลือมัน
อะไรครับพ่อคือบีเอ็นเฮาชอบชอบเขาเลยนะ
อืม เอาเลย ไปโตวิเศษ
เจ้านี่จ้า เอาชิ้นชันมันมัน
นั่นเลยชาชิท่าคือว่า อันอัดเสียงจะคอยคือว่าเว้าได้กระปูชองคองบ่
โอ้ยไปขุดกระปู ติดต่อหมูไม่ได้ไปขุดกระปูมาแล้วบัดเขาโทรมาเบาได้แล้วเด้อหมูก็เลยย่นไปเลย
เออ
หน้า
เพิ่นโทรหาเพิ่นว่าว่า คอยได้กระปูหน้าชองคองเพิ่นว่าเพิ่นมากินเมื่อเมื่อคืนนี้ มากะพอดีได้หมูทุกคนเลย มาโคหมูนำอันนี้ อันนี้ในพาดประชิวเพิ่นโอ้โคอยู่เนาะนมอยู่เนาะ
นมนม ไม่ได้กินบานชื่อก็มีแห้งนี่
โอ้เป็นไงเลยเนาะ
นี่อันนี้ซอยหูมันนะทุกคนหูหมูนะเน้นหูมัน
ซอยหูหมูได้นะ เป็นหูมันนะ
หมูมันเลยมีแต่มันทั้งหมด
อืมอันนี้ภาษา
หูมันเนาะ <laughs> มันมีแต่มันเด้
เอ้ยผมน้องมาแรกโหมันนะ
แม่แกมาไหม
ชั้นในเอา
แล้วก็กินทุกคนนะ กินไปน้ำช่อยไปน้ำทางมึงอะ
กินขนมไม่มีเงิน
อื้อหือ แซ่บเลยทุกคนเลย เนี่ยแซ่บปะเนี่ย
นมยังได้ชู
แซ่บปะ
หูมันมากินไหม
เสื้อเลือดตัวนะ
ตอนนี้ก็กินขาบอนโคเลยพี่น้องเลย นี่คือเลือดแปงเลือดแปง เอานมใส่ ซอยนมหมูใส่นะ แต่ว่ากินกับคักเลย ทางนี้กับพาดิว หนังพาตะไคร้แล้วก็กินน้ำตะแคมตะไคร้ทุกคนเลย ก็มีปีงแน่ โอ้สบายดีปะเกต
สบายดีสบายดี
โอ้ในภาพไปชื่อในโคตลอดแล้วเนาะไม่ปีงเนาะ
มักไม่ปีกเลยมันนี่นะ
<laughs> ปีงปีงตอนใหญ่เนาะ
กินแล้วว่าเข้านะ
จำแจวซอยนางจำแจวคักไหม
นั่งเป็นชิ้นขาเราได้
ชิ้นขาวบ่ล่ะโอ้คักแล้วสะชิ้นขาวคักเนาะ
หลายได้หลายได้กินมันจะไปอื่นนะ
มีพักไงพี่น้องไอ้พักซี่แล้วก็ โอ้ซังไมโครเพิ่นกับพาเดียวซอยชิ้นไปเลยนะ
มีผู้ตอบเพิ่น
นี่ดาพร
ใจว่าน่าจะสิ่งเมาแล้วอยู่
อันนี้ดาพร
มาซอยซีนนะ
ดาโฟ
นี่ดาโพบ่หรือดาพร
ดาโพ
เออไก่แน่
ตอนนี้ก็มาซอยชิ้นหมูนะสิเฮ็ดอันพิละวะหมูกระทะบ่อืม
มีเฮอกับเขาไปกิน
แซ่บอยู่บ่หมูกระทะนี่เนาะไม่เคยกิน
ชุดหมูกระทะนี่แล้ว
เออ
ค่อยว่าจะยันมีแซ่บแล้วเพราะว่าเจ้ากินไปละครึ่งนึง
<laughs>
ไปละ
ทางงานเรา
ข้างกันย่านแล้วยันมีปลาเลอเลยของแซ่บอยู่กับผู้มักได้ของคักอยู่กับผู้เมานั้นมาจ้า
ช่อยนะ
ของคักอยู่กับผู้เฮ็ด
โอ้นี่สัญญาอยู่เนาะโอ้กินหลายลี่นี่เยอะ
โอ้ถึงมาเท่านึง
<laughs> ของแซ่บพอ
กระบ้าเปล่าสิคอย
<laughs> ตอนนี้ก็ซอยชิ้นกันแล้วนะจะได้ไปเฮ็ดกินได้ปะนี่เฮ็ดได้เลยนี่นะ
เป็นหมูกระทะ
เฮ็ดหมูกระทะเฮ็ดได้เลยต้มบ่
ย่างเอาไปย่าง
เออ
ดาดดาดดาดหากระดงมาเด้ออย่าย่าง
<laughs> ข่าแล้วจะถ้าจะได้เฮ็ดข่าได้
นั่งนะนะชุบลงซอนนั่งนะซอน
ซอยชิ้นกันทันแล้วทุกคนเลย
ฟังเพลงมักเลขข่าวลัดเจ้าพัง
โอ้ลงตีนแล้วเนาะทางนี้
มันกินก้อนมันเป็นเอ่ย
เคยจะได้กินแล้วป่ะบัดนี้
เธอแล้ว
เคยแล้วป่ะ
ค่อยเห็นผมมาแล้ว
ผมบ่เลือนะ
มึงแน่จ้ะหมูกระทะแนวเซอร์นะ
ทำไม
ไม่แล้วกับปลาแด้เพื่อเคยกิน
มีเห็ดแล้วก็ข้าวปุ้นแน่เนาะพี่เลอะนะนะเส้นน้อยๆนะ
เออดูเราดิ
ฮะเส้นร่อนโอ้
วุ้นเส้น
คิดว่าเส้นข้าวปุ้นนะ
ลงตีนแล้วป่ะเจ้าอยู่ได้นะ
เอาอันนี้ได้เฮ็ดได้เลอะนี่นะ
นี่นะทอด
ทอด
ก็ตำหุ่งแบบทอดได้เลยน้ำมันมันนั่นเอง
เออ
นี่หมูกระทะ
เครื่องหลายเติมเนาะชีสมันกะ
ได้บ่นะแต่นอนเอ้าจะถ่ายหาชิแตะเพิ่น
เจอนี่อีก
อันนี้ว่าไมโครนะไมโครว่านี่โอ้
ไม่โคหูพระ
แซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ
ไม่โคตาเล่แล้ว
แซ่บอยู่บ่เด้
แซ่บ
ไม่โคกระชึมแล้ว
ไม่โก้ลงตีนละ
จะกินอันนี้จะกินข้างนอกก็มะขามเลย
ไปเอามามาเอามากินดีกว่า ฮะอยู่ในบ้านผู้
เชอก็เชอมู
งานอยู่หันละ
บ่ผู้งามก็มู่เขาเชอๆก็ว่าขึ้นก็ไม้เก่งตามเบิ่ง
โอ้ยเขาได้เมียงามแล้วสิ
บ่ได้พุ่นได้ก็เจอพุ่นได้
ได้ได้
ก็ไม่ได้เจอเมย์จะได้
จะดูว่า เมียเขาปรุงเครื่องนี่งาม
บ่งบ่อ่อนก็ได้
ปรุงชิ้นดาดบ่บัดนี้นะสะพอน
กินได้ได้
เอาว่าไม้ขลุ่นนะ
เป็นจะดีบ่ปรุงนะ
ฮะ
เป็นนั่นแหละ พี่เลิงพี่เลิงเซอร์ไปหมด
เขาไม่ก็เชื่ออี
เซอร์ไปได้ก็เซอร์
เดี๋ยวไม่เคยกินชิ้นดาดเสื้อเขาไม่พี่น้องเอ้ย
กูมาลองเด้อ
กินร้านเขาอ้อหยิบอ้อ
เป็นแม่โคกว่าไปไป หวานเด้
หอมนะ
ขั้นตอนปรุงกันละ
เรียบร้อยวันนี้
เป็นแต่แซ่บแล้วเนาะชิมดู
กันมีเมาก่อนนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ย คันกินจอกเดียวได้ได้
ตอนนี้ก็ทีมงานก็เริ่มเมาแล้วทุกคนเลย กินกันเลยกินแต่มื้อเช้าๆนี่ ก็กินมาฮอดนี่ก็เมาพอจะโคนแล้วนะ
ยอได้ยอได้
ทุกคนตอนนี้มอฮอน
เอาโอเคได้
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ป่ะชินดาดนะ
เออตอนนี้
โอ้
ย่างอันนี้นะ
กระทะบ่นี่นะ
ชินยางบ่
แต่แต่ไม่ว่าเขาช่อยเองมันก็เลยต้นมีงามมันนะ
อืม
เฮ้ยเพิ่นซอยเฮ้ยเพิ่นซอยเฮ้ยจะโรงงานบ่
แม่นคนโรงงานช่อยน่ะงามเฮาช่อยน่ะมีงามตามเฮากิน
มีงามกะมันชุกอยู่หรือว่า
งามแล้วไปซื้อ
มีมีงามก็ยากในมันแซ่บ
ชาดาพรได้เป็นผู้ช่อย
เขาคือเอ็ดเดี๋ยวนี้ใช่ บ่
ชาดาพรนี้บ่
เอาก้อนซะ
ตอนนี้ก็ได้มาดาดชีสนะทุกคนเลย โอ้โคตรคักเลยเนาะคือชีแห้งไว้เนาะตอนนี้เนาะ โอ้ไม่โคกะป้าตัวนะครับเบิ่นอยู่
แจ็คแนวเอ็ด แม่โคคนงามแม่โคเกิดที่แจ็คแนวเอ็ด
ยังน่าก็ครบมือเจ้าแล้วฮะนะ ครบมือเจ้า
เขาเอ้ยเขามือพระเจ้าแล้วเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เอ้ยกินให้มันแซ่บๆเด้อ
เขาจะว่างามบ่นี่น่ะครบมือบ่นี่น่ะ
พี่แจ็คแนวเอ็ดมันคือ
มาปลูกเครื่องทุกคนเลย
เฮ้ยโชว์ก็เรากินได้
ไม่โคกะ
ไป
ฮะ
ไปโลดได้ไหมวะ
โอ้
ต่อมาเลยไปบึง
ไปบึงมาแล้วเอา
นะไอ้เจ้าไอ้
โอ้สิได้ซีนเนี่ยบัดนี้เนาะ
มันก็โน่มันมีเม้น
ไปได้อยู่หรอวะ
คนมันใหญ่เมาไว้ไม่
บ่
ค้าขาย
ไปได้อยู่บ่มันบึงนะ
ได้ได้
โอ้ บ่ไปเวลาก็ประมาณสองชั่วโมงนะ
เละแล้วสองชั่วโมงนึง
ชิมชิมก่อนชิมก่อน
ยอดโบยาบักกระเดาบ่
ยอดแซ่บบ่
ซิมมึงนู่นนี่นะ
ป้าก็อย่าชิมนะ
ซิมมึงนู่น เจ้าน่ะ
แม่โคจะแซ่บอยู่แล้ว
คอยจะเบิ่งนี่
แม่โค
คอยเบิ่งวิธีกิน
พอจะชิมบังเด้สักบาท เอามาอีแยะ
อืม
ตอนคันผู้เรา
กิน
ผู้เรากินเป็นกไก่ปะ
<laughs>
เอ้เฮ้ย
เพื่อขีบเพื่อขีบมันแล้วค่อยไปทันได้ขีบจังวันนี้
โย่ก็จับไม่ลายทุกคนลายจับไม่ลายเลยไม่เอา
นี่ก็ เมา
แซ่บขนาดกระดูลง
เออเฮินมันโน่วะ
เพราะน้ำมันโน่ ปิดไว้
จะเริ่มตักกิน
น้อยก่อน
อามเอามาเว้นก้นโทรศัพท์นั่น
ไว้ก่อนโทรศัพท์น่ะกินข้าวก่อน
ไม่ได้ดูอีเวนต์นะ
โอ้ใหญ่แล้วยังเป็นที่บอกขี่ไปถูนะบ่าว
อีเวนต์นะไม่ตู้น้อยโพด
ช่วงนี้เฮอลูก
ชิ้นมันชิ้นใหญ่
หลานกินก่อน
หลานกินอิ่มแล้วก็
โอ้ตอนใหญ่ขนาดแล้วเนาะ
อิ่มนี่แหละ
เนี่ยลาน
โตตัวแม่
ไอ้คู่เฮาถือว่าฮับเวียดนะช่วงนี้นะฮับเวียดนะแล้ว
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ฮับซ้ายทางผู้ใหญ่ฮับ
เออเลี้ยงเลี้ยงหลานจะได้กันหลานเลี้ยงเข้าคืนย่างยืดเบิดเบิดเบิด เบิด
สาวเลยพ่อเด้อไปเด้อ
เห็นบ่ป้าปั้น
วันนี้แหละคอยละห้า
ป้าปั้นเกิดเขาไม่เมาแล้วก็เอาไม่มานอนแล้วก็ไปต่อแล้ว
บ่ได้ เฮ้ยเม่เม่เมาดิโพโลยได้ไปแลกกันได้
ตอนนี้ก็เริ่มในอยู่ในกินก็ถือว่าเริ่มทีแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนเด็กน้อยเขากินก่อนส่วนผู้ใหญ่กินน้ำหลังนะ
มีหม้อเดียว
อ่าตัว หมอน้อยๆนึกใช่จะเต็มเลยเนาะ
พอดได้
ตอนนี้ก็ตักกินนะทุกคนเลย
ได้กินเต็มเต็ม
สาวพรเพิ่นนี่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ดาพอนกินอยู่ห้องโพเลย
ไปไม่ได้
ใช่ปะ
โอ้เมาแล้วโพโลยแล้วไปแลกนะ
อันนี้คืออัน หมูจุ่มทุกคนเลย
เม่เมา
ดาด
โซ่ยไปแลกนะ
ชิ้นชิ้นดาดนะ
เลยเลย
แจ่วก็ถือว่าคักได้กินแล้วก็ติดใจเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยกินที่เธอได้
ว่าอันนี้นะเฮา
อืมมีมีเห็ดความเนาะ บ่ไม่เคยกินตอนนี้การในยุคในกินกันแล้วนะทุกคนเลยมามากินข้าวเทงกันเดียวมานี่ข้าวเทงกับมีแต่ช้ำนี้แหละทุกคนเลยถือว่าอันนั้นก็ถ้าสุกนะถือว่ากินลิ้นทุกคนกินแกมน้ำไม่น่าแน่ มามา กินข้าวเทงมาทุกคน แบบ สุภาพเลยนะ
กินแบบยืนเลยทุกคนเลยเพราะว่า
เคยกินนะอันนี้ว่าชิ้นดาดของเรานะ
มันคนหลาย
เคยกินทุกคนเลย
หมูกระทะชิ้นดาดชิ้นจุ่มปะจ๊ะบะปี้นี่ แซ่บๆเลยทุกคนเอ้ยมาเด้อทุกคน
ไปมีได้พี่น้องนางที่บ้านเก้า
ชาวชอนก็เบ้าค่ำนี่ เมาขนาด
แซ่บบ่
กินเดียวนี่กับผู้
มันหากมากินเดี๋ยวนี้
เพราะแบบนี้พี่ก็กินเยอะทุกคนเลยหากันมากกิน
เขาเยะมันจมดิน
แม่นบ่ไปหาโทษดูโทษคุณนะ
ไม่ขี้ไม่ถูกอะโอ้ไม้จามลูซีนเลยทุกคนแบบมันนี้มีไม่ถูกเลย
มันกินแล้วป่ะ
กินไปน้ำ
จะสอนเพิ่นกินน้ำดาดไปน้ำทุกคนเลยยังลายยังชิ้นกันเลย คือชีเยอะอิ่มแล้วแต่ละคนกะ
ผ่านงานหมดแล้ว
ว่าหลายคนเลยอยู่ในกินกันพี่น้องเอ้ย แต่ละคนก็คือชีซึมแน่ละกินกันได้
เพิ่นก็ต้องมีมั้ย
การกิน
ผักเนาะกินในนี้เนาะ กินมื้อก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่ะวันนี้ก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำก็อิ่มก็ขอขอบใจชาวจิท่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงมื้อนี้นะ
แม่นผู้ใหญ่ใจดีมาจากประเทศนอกพลาพี่น้องเอ้ย
อ่า
เลงต่อเนาะทุกคนก็ขอขอบคุณเข้าใจเพิ่นหลายๆเนาะ
ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง ขอให้มันได้ยืนหาเงินหาค่ำก็ให้ได้ ให้ได้ให้มี อ่ะบัดนี้ก็จะได้เดินทางกลับบ้านได้พี่น้องเอ้ยถือว่าจะได้เมื่อเมื่อเฮิรนนะตอนนี้ก็ค่ำพอจะโพดแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าเฮาก็พาเด็กกินข้าวกินน้ำอิ่มนะถือว่าตอนนี้เฮาก็จะได้เดินทางกลับบ้านทุกคนเลย ถือว่ามันนี่ก็ค่ำพอจะโพดแล้วนะ กินถือว่าในอยู่ในกินก็ถือว่าพออยู่พอกินนี่ทุกคนเลยมันนี้แต่สำหรับคลิปนี้ก็ค่อยก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณกับใจที่ติดตามนะครับส้ม เดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหมทุกคน